สวัสดีครับ วันนี้มาโตเกียวพลาซ่าขอนแก่นครับ หมวดเฟอร์นิเจอร์ วันนี้เราจะมารีวิว หมวดเฟอร์นิเจอร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ
คันเล็กเหรอ
ตู้นี้550ครับเพื่อนมี3ชั้น ตู้ใส่ของตู้ลำโพงไพโอเนีย850ครับ ตัวนี้550ชั้นนะครับ เปิดปิด2ฝาครับ ชุดนี้550บาท อันนี้เป็นโต๊ะหนังสือนะครับ เขียนหนังสือได้ 1,800 บาทครับ ชุดตั้ง เครื่องเสียงครับ250 บาท ชุดนี้850 บาทครับ ความสูงประมาณ40 เซนนะครับ กว้างประมาณ60 เซนติเมตร มี2ชั้น ใส่ซีดี วางโทรทัศน์เครื่องเสียงได้นะครับ ส่วนตัวล่าง กว้าง1.20 เมตรครับ ราคา 2,000 บาท ตัวนี้ 2,000 บาทครับ มีลิ้นชัก 40 เซน แล้วก็ตัวกว้างนะครับ ลึกประมาณ 30 นะครับ ราคา 2,000 บาท ตู้ตัวนี้สูง 1.50 เมตรครับ 4,500 บาท อันนี้หนักมาก ลิ้นชักแบ่งส่วน เนื้องานสวยนะครับ เนื้องานสวย 4,500 บาทครับ รูปทรงหกเหลี่ยมครับ อันนี้ 1,200 บาท อันนี้ก็เป็นขาลอยครับ ราคาไม่ชัดนะครับ อันนี้ก็เป็นบานสไลด์ อันนี้สวยครับ 1,500 บาท อันนี้ 2,000 บาท เปิดลักษณะไหนเนาะ เปิดแบบนี้ครับ บานพับ 2,000 บาทครับ ลึก 40 เซนนะครับ ลึก 40 เซน หน้ากว้างประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ข้างบนเป็นกระจกนะครับ ด้านล่างทะลุกันหมด ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทครับ ตู้ยา ครับ ไปดัดแปลงเป็นตู้ยานะครับสามัญประจำบ้าน 850 บาท สามารถเปลี่ยนชั้นได้นะครับ เลื่อน เปลี่ยนได้ อันนี้แบบไม้หนานะครับ เก่า แข็งแรงนะครับ อันนี้ราคา 3,500 บาท เป็นบานกระจกและก็ลิ้นชัก 6-7 ชั้นนะครับ ลิ้นชั้นเล็ก 6 ก็ชั้นล่าง 3,500 บาทนะครับ กว้างประมาณ 80 คูณ 40 นะครับ สูงประมาณ 1 เมตรนะครับ นี้ 3,000 บาทนะครับ มีลิ้นชัก นะครับ แล้วก็บานประตู ใส่ของได้นะครับ ประมาณ 60 เซนนะครับ ลึก ประมาณ 40 เซน สูง 80 นะครับ สูง 80 เซน ราคา 3,000 บาท ดี นะครับ ก็ 250 บาทนะครับ อันนี้ชั้นลอย 850 บาทครับ เป็นชั้นลอยนะครับ ลึกประมาณ 45 ครับ โอเค มีหลากหลายนะครับ รุ่นนี้ก็โบราณเลยครับ หนา 1,800 บาท ค่าลิ้นชัก ใช้งานได้ทุกลิ้นชักนะครับ มีฐานให้พร้อม 1,800 บาทครับ ลายนี้ 4,500 นะครับ ส่วนตัวนี้ 4,000 ถ้วนนะครับ สูงเท่ากันเลยนะครับ มีทั้งหมด 8 ลิ้นชัก ก็ ใช้ได้ทุกลิ้นชักนะครับ กว้างขวาง อันนี้ 5,000 บาทนะครับ มีทั้งหมด 5 ลิ้นชัก 4 ลิ้นชักใหญ่นะครับ แล้วก็ลิ้นชักเล็กอีก 4 ลิ้นชักนะครับ อันนี้สวยงามมากนะครับ ใช้ได้ทุกลิ้นชักเลยนะครับ สมบูรณ์ แบบ ยังสวยนะครับ มีรอยนิดหน่อย ราคาก็อยู่ที่ 5,000 บาทถ้วนนะครับ ความสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ ส่วนลึกประมาณ 45 เซน โอเค ตัวนี้ 6,500 บาทนะครับ เป็นตู้แก้ว กระจกนะครับ 6,500 บาทสูงประมาณ 1.50 เมตรนะครับ ตัวไม้เป็น โอ้แข็งแรงมากครับเพื่อนๆ ยังสมบูรณ์แบบ ครับมี 1 2 3 3 ชั้นครับ ตัวนี้ 5,000 บาทนะครับ อันนี้สูงเมตรประมาณ 1.50 เมตร ใช้ได้ทุกลิ้นชักนะครับ อันนี้ งานสวยมากครับเพื่อนๆ 5,000 บาทครับอันนี้ งานราคา 4,000 นะครับ ตัวนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชั้นนะครับ อันนี้สูง 1.50 เมตรเลยนะครับ หน้ากว้างประมาณ 80 เซนนะครับ การเปิดก็ อันนี้เปิดยากนิดนึงครับ อันนี้ก็อยู่ที่ 4,000 เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ ก็ประมาณ 1 เมตรนะครับ เพื่อนๆต้องมาเลือกดูนะครับ ถูกใจตัวไหนค่อยซื้อไปนะครับ ตัวนี้ราคา 2,000 บาทนะครับ 30 เซน สูง ประมาณ 60 เซนนะครับ ราคา 2,000 บาท ลิ้นชักเล็กๆนะครับ ก็ใส่ของ กระจุกกระจิก สวยงาม ใช้ได้ทุกลิ้นชักเลยนะครับ 2,000 บาทครับ อยู่ด้านหลังอีกเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันครับ ของที่มาจากตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะ เตรียมแยกนะครับ แล้วก็ติดป้ายกันนะครับ บริเวณ ตรงสินค้าเข้ามาส่งนะครับ ก็ต้องแยกประเภทก่อนนะครับ อันนี้ 2,500 นะครับ โบราณโบราณแปลกๆดีครับ สวย ส่วนตัวนี้นะครับอยู่ที่ 3,000 ถ้วนนะครับ ก็ ดีไซน์ สไตล์ เรียบๆนะครับ ชั้นวางนะครับ อันนี้อยู่ที่ ราคา 2,500 นะครับ ตัวนี้ สูงประมาณ 2 เมตร วางป้าย แผ่นต่างๆโฆษณา ตัวนี้หน้ากว้าง 30 เซนคูณ 30 เซนนะครับ ฟุตคูณฟุต สูงประมาณ 1 เมตรนะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ชั้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 2,500 เป็นไม้ ใช้ได้ใช้ได้ครับ ใช้ได้ อันนี้ 4,000 ครับ อันนี้ก็สวย งานสวยครับอันนี้ ตัวนี้อยู่ที่ 2,500 ตัวสีขาวนี้อยู่ที่ 1,800 ครับ มาฝั่งที่ตั้งทีวีบ้างนะครับ อันนี้ 2,000 วางเครื่องเสียง โอ้สภาพ สวยนะครับ หมายถึงว่ามี ตำหนิขอบนิดหน่อย ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ เหลือ 1,800 แล้วนะครับ มีการลดเซลล์นะครับอีก 10% เหลือ 1,800 ตัวนี้ เป็นโต๊ะเหมือนหินเลยนะครับ เป็นหินเทียมหินอ่อนเทียม ราคาอยู่ที่ 16,000 นะครับ จาก 20,000 นะครับลด 10% เหลือ 16,000 ครับผม อันนี้ 4,000 นะครับ ลด 15% เหลือ 3,400 บาท งานไม้ ใช้งานได้ทุก ส่วนนะครับ ทุกลิ้นชักทุกประตู ราคา 3,400 บาทครับ ตัวนี้ 1,000 บาท ลึก 30 เซนนะครับ กว้างประมาณ 50 เซนครับ ราคา 1,000 บาท จกราคา 1,500 บาทนะครับ เต็มบาน กรอบไม้นะครับ ถัดมาตัวนี้ 4,000 บาทนะครับโต๊ะเครื่องแป้ง มีลิ้นชักด้วยนะครับ อันนี้สวยครับงาน เรียบร้อย มียี่ห้อด้วยนะครับ 4,000 บาท ตัวนี้ 2,500 นะครับ เป็นโต๊ะ เครื่องแป้ง พร้อมเก้าอี้ ตัวนี้ 1,000 บาทนะครับเพื่อนๆสวยมาก เป็นขนาด 45 คูณ 30 นะครับ ชั้นวางของ เป็น ตรงข้างๆหัวนอนได้นะครับ สวยงาม ราคา 1,000 บาทครับ จกเต็มตัวนะครับ 750 บาท สูงประมาณ 1.50 เมตรนะครับ โซนนี้เป็นโซนตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นตู้เก็บของ แนวตู้นะครับ 4,000 บาท ลด 15% เหลือ 3,400 อันนี้เป็นเซ็ตนะครับ 9,600 นะครับ เหลือ 9,600 ใส่เสื้อผ้าได้นะครับ อันนี้ 7,500 ครับเพื่อน งานไม้สวยงาม สีก็สวยนะครับ ยังไม่ ก็เรียกว่า มีที่รัด ครับมีรอยนิดหน่อย ทำความสะอาดได้นะครับ 7,500 นะครับตัวนี้ <coughs> ถัดมาตัวนี้ 5,000 บาทถ้วนนะครับ ตัวนี้ 9,500 นะครับ ลดเหลือ ลด 15% นะครับ ชั้นนี้นะครับ มี 6 ช่อง ราคาเต็ม 9,500 บาท ลด 15% เหลือ 8,075 บาท ถัดมาตอนนี้ก็เป็น ตู้กระจกนะครับ ด้านล่างเป็นลิ้นชัก ราคาเต็ม 5,500 นะครับ ลด 15% เหลือ 4,675 บาท ตอนนี้เซลล์แล้วเหลือ 7,200 นะครับ 7,225 บาท อ๋อ มีแผ่นไม้ ไว้ให้ เพื่อนๆได้เปลี่ยนสเต็ปนะครับ หรือระดับเอง รูปแบบนี้ ตัวนี้ก็สวยนะครับ อยู่ที่ 7,500 ชุดนี้เป็น 4 บานฮะ 4 บานเลย สวยครับอันนี้ โอเคเลยนะ ราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับตัวนี้ ตู้ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับเฉพาะตู้ เดี๋ยวไปดู ห้องครัวกันบ้างครับ ตอนนี้ 6,500 นะครับของ ชุดครัว ก็มีชั้นลอย มีพื้นที่สำหรับประกอบอาหาร มีปลั๊กนะครับ แล้วก็ ลิ้นชัก ใช้งานได้ทุกลิ้นชักเลยนะครับ ตัวนี้สไลด์ออกมาก็เป็น ตู้สำหรับ ใส่จานใส่ช้อน อันนี้ดีนะครับอันนี้ดี โอเคเลยครับตัวนี้ 6,500 เหลือ 5,525 บาทนะครับ มีชั้นสำหรับวางจาน สวยครับสวยทำความสะอาดได้ง่ายด้วยสีนะครับ ไม่ใช่ไม้ ตัวนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่ง 6,500 บาท โอ้ตู้สวยมากเลยครับลายไม้นะครับแล้วก็ที่จับ เป็นเหล็ก ใส่เสื้อผ้า มีกระจกนะครับ 6,500 บาทครับเพื่อนๆ อันนี้ ห้องครัวขนาดเล็กนะครับเล็กลงมา เหลือประมาณ50 เซนนะครับ ชั้นใส่จานชั้นใส่อุปกรณ์เครื่องครัว มีปลั๊กนะครับ ชัก กระทัดรัดสำหรับห้อง ขนาด3 คูณ 3 เมตร ครอบครัวเล็กๆครับผม ตัวนี้ราคา 7,000 นะครับ เป็นครัวเหมือนกัน สวยงามครับสีสวยงาม ยัง ค่อนข้างใหม่นะครับ ลดเหลือ 5,950 นะครับอันนี้ผมว่าสวยเลยมีปลั๊ก ให้นะครับ มีลิ้นชัก สวยครับตัวนี้สวย นิดหน่อย โอเค ตัวนี้ 7,000 ลดเหลือ 5,950 บาท ยังไม่หมดจากโซนเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆมาเลือกดูนะครับ ยาวไปถึงโน่น เราไปโซนโต๊ะมั่งนะครับ 850อันนี้ 2,500 นะครับโต๊ะ ไหนพอสมควรครับ 1,000 โซน 1,000 นะครับ โต๊ะงานไม้แกะสลักนะครับ มีกระจกทับหน้า ราคาอยู่ที่ 8,000 นะครับ กว้างนะครับประมาณ1เมตร20 คูณ1เมตร20นะครับ สูงจากพื้น ประมาณ1ฟุตนะครับ โซนโต๊ะ ตกแต่งบ้านนะครับก็ ฝากไว้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ จะซื้อของตกแต่งบ้านหรือ จะซื้อไป ขายต่อนะครับก็ แนะนำได้นะครับตอนนี้มาที่ โตเกียวพลาซ่าสาขาถนนมะลิวัลย์ขอนแก่นนะครับ ชอบคลิปของเราอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากดไลค์กดแชร์ให้กับ พวกเราเป็นเอกเรื่องเที่ยวด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ